ชาดกว่าด้วย เต่า อรรถกถา กัจฉปะชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี มีช่วงเวลาหนึ่งที่กรุงสาวัตถีได้เกิดอหิวาตกโรค ระบาดแก่คนในตระกูลใหญ่ ซึ่งเป็นตระกูลที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตระกูลหนึ่ง ทำให้สมาชิกในตระกูลนั้นไม่กล้าออกไปไหนแม้จะออกไปทำมาหากิน ได้แต่ซ่อนตัวปิดประตูมิดชิดอยู่ในตัวเรือน เมื่อมีคนล้มตายก็จะขนไปเผาที่ป่าช้า แล้วก็รีบกลับมาอยู่ในเรือน พวกบ้านใกล้เรือนเคียงเองก็รังเกียจไม่กล้าสุงสิงด้วย เพราะกลัวจะติดโรค จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อเห็นว่าสมาชิกทยอยตายกันไปเกือบไม่เหลือใครแล้ว และผู้เป็นพ่อหัวหน้าครอบครัวก็กำลังเริ่มจะไม่สบาย หญิงผู้เป็นแม่จึงบอกกับลูกชายคนเดียวว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่าอยู่ในเรือนนี้เลย จงหนีไปเอาชีวิตรอดไว้ก่อน ทรัพย์สมบัติพ่อแม่ได้ฝังไว้ให้แล้วที่ใต้ถุนเรือน เมื่อไม่มีโรคระบาดแล้วเจ้าค่อยกลับมาขุดเอา ลูกชายรับคำแล้วก็รีบหนีไปอยู่เมืองอื่น ทิ้งช่วงสักปีหนึ่ง เมื่อได้ข่าวว่าโรคระบาดสงบลงแล้ว เขาจึงกลับมาที่เมืองสาวัตถีอีกครั้ง กลับมาขุดเอาสมบัติทั้งหมดที่พ่อแม่ฝังไว้ให้ไปสร้างครอบครัว ทำมาหากินจนร่ำรวยขึ้นมา ไม่ต่างจากสมัยที่พ่อแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ วันหนึ่ง เขาและบริวารได้ไปที่พระวิหารเชตวัน พร้อมกับเนยใส เนยข้น น้ำมันหอม ผ้านุ่งห่มเนื้อดี เพื่อนำไปถวายพระศาสดาและพระภิกษุสงฆ์ เมื่อได้เข้าเฝ้าและถวายบังคมพระศาสดาแล้ว พระองค์ก็ทรงมีพระปฏิสันถานกับเขาอย่างคุ้นเคย ก่อนจะตรัสถามว่า ดูก่อนอุบาสก ได้ยินว่าอหิวาตกโรคเกิดขึ้นในเรือนของท่าน ท่านทำอย่างไรจึงรอดมาได้ ชายหนุ่มได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทรงสดับ พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก แม้ในกาลก่อน ชนเหล่าใดเมื่อมีภัยแล้วก็ยังอาลัยที่อยู่อาศัยเดิมไม่ยอมจากไปไหน ชนเหล่านั้นก็ถึงแก่ชีวิต ส่วนชนเหล่าใดไม่อาลัยในที่อยู่เดิม หนีไปอยู่ซะที่อื่น ชนเหล่านั้นก็รอดชีวิต แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีแคว้นกาสี ในแว่นแคว้นแห่งนี้มีแม่น้ำไหลผ่านหลายสาย จึงทำให้มีสระโบกขรณีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลายสระ ในเขตพระนครจึงมีแต่ความร่มรื่นชุ่มเย็น ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้ประตูพระนคร มีครอบครัวของช่างปั้นหม้ออาศัยอยู่ หัวหน้าครอบครัวเป็นช่างปั้นฝีมือดี ชื่อภัควะ ภัควะสามารถปั้นภาชนะได้หลากหลายไม่เพียงแต่หม้อเท่านั้น ขายเลี้ยงครอบครัวจนสุขสบาย โดยดินที่ภัควะช่างปั้นหม้อนำมาใช้นั้น เขาไปขนมาจากสระโบกขรณีใหญ่ที่กักน้ำจากแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลผ่านพระนครนั่นแหละ ช่วงไหนที่ฝนตกชุกมีน้ำมาก สระโบกขรณีกับแม่น้ำก็เชื่อมต่อถึงกันด้วยสายน้ำ แต่ช่วงไหนฝนทิ้งช่วงนาน น้ำแห้ง สระโบกขรณีกับแม่น้ำก็จะแยกจากกันโดยปริยาย บางปีที่แห้งแล้งมากๆ น้ำในสระโบกขรณีนั้นถึงกับแห้งขอดจนเห็นโคลนตมเลยก็มี ซึ่งพวกเต่าและปลาที่อาศัยอยู่ในสระโบกขรณีนั้น ก็จะมีสัญชาตญาณรู้ว่าปีนี้น้ำจะมากหรือจะน้อย ในปีนี้พอธรรมชาติส่งสัญญาณด้วยปริมาณหาฝน พวกสัตว์ทั้งหลายก็รู้แล้วว่าปีนี้น้ำจะน้อย เพราะฝนทิ้งช่วงนาน พวกปลาและเต่ารอจังหวะที่ฝนตกหนักจนสายน้ำจากแม่น้ำไหลเชื่อมมาสู่สระโบกขรณีอีกครั้ง แล้วพวกมันจึงพากันว่ายออกจากสระโบกขรณีไปอยู่ในแม่น้ำ แต่มีเต่าตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลือกที่จะอยู่ที่เดิม เพราะมันคิดว่าตัวเองเกิดที่นี่ อยู่ที่นี่มาหลายปีจนโต จนรู้ว่าเมื่อน้ำแห้งมันจะรักษาชีวิตให้อยู่รอดได้อย่างไร เมื่อน้ำค่อยๆแห้งลงแห้งลง เต่าก็ไม่มีที่อยู่ มันจึงไปซุกอยู่ในแอ่งที่ช่างปั้นหม้อขุดไว้ที่ริมสระเพื่อจะขนดินเอาไปใช้ ฝ่ายภัควะช่างปั้นหม้อที่มาขนดิน ก็เอาจอบมาขุดงัดดินขึ้นตามปกติ ด้วยไม่คิดว่าจะมีสิ่งมีชีวิตใดมาอยู่ในเปลือกตมได้ เขาสับจอบลงไปเต็มแรง ปรากฏว่าจอบนั้นไปสับเข้ากับกระดองเต่าเข้าอย่างจัง เจ้าเต่าตัวใหญ่ร้องโอดครวญออกมาว่า เราเกิดที่สระนี้โตที่สระนี้ เพราะเหตุนี้เราจึงเลือกอาศัยอยู่ที่เปลือกตมนี่ แต่บัดนี้เปลือกตมกำลังจะทำให้เราถึงแก่ความตาย ดูก่อนท่านภัควะ ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่ว่าเราจะมีความสุขในที่ใด ในบ้านก็ตามในป่าก็ตาม เมื่อที่แห่งนั้นเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วก็พึงจากไป อย่ายึดติดอยู่ที่เดิม อย่าปล่อยให้ที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยนั้นฆ่าเราในที่สุด กล่าวจบ เจ้าเต่าก็ขาดใจตายทันที ภัควะช่างปั้นหม้อก้มลงไปอุ้มเอาซากเต่าขึ้นมา เก็บเครื่องใช้เครื่องมือแล้วก็เดินกลับบ้านโดยเอาซากเต่าไปด้วย เมื่อไปถึงบ้านเก็บข้าวของเสร็จแล้ว เขาก็ได้เดินไปที่ตลาด เรียกให้คนมาชุมนุมกัน แล้วก็พูดว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย พวกท่านจงดูเต่าตัวนี้ มันตายเพราะถูกข้าพเจ้าเอาจอบสับลงที่กระดองของมัน โดยไม่รู้ว่าในเปลือกตมนั้นยังมีสัตว์อาศัยอยู่ มันไม่ยอมหนีไปสู่แม่น้ำคราวฝนตกใหญ่ พร้อมกับพวกสัตว์อื่นๆ เพราะมันอาลัยในที่อยู่อาศัยเดิม ก่อนตายเจ้าเต่าได้คร่ำครวญและสำนึกได้ถึงข้อผิดพลาดของตน เราจึงเอามาบอกแก่พวกท่าน พวกท่านทั้งหลายจงอย่าได้เป็นเช่นเต่าตัวนี้ อย่ายึดติดด้วยอำนาจของตัณหา อย่ายึดติดในรูป เสียง กลิ่น รส อย่ายึดว่านั่นโผฏฐัพพะของเรา บุตรของเรา ธิดาของเรา บริวารของเรา ทรัพย์สมบัติของเรา เพราะท้ายที่สุดแล้ว มีเพียงความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้น ที่เวียนเกิดเวียนตายในภพสาม สิ่งใดๆทั้งหลายทั้งปวงนั้น ยังคงเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปตามธรรมชาติของมัน ผู้คนที่ได้รับฟังโอวาทของภควะช่างปั้นหม้อ ต่างก็เลื่อมใส พากันบำเพ็ญบุญ ให้ทาน รักษาศีลตลอดอายุขัย เมื่อถึงแก่กาละแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในเทวโลกกันมากมาย โอวาทธรรมของภควะช่างปั้นหม้อในคราวนั้น ได้แผ่ไปทั่วชมพูทวีป และดำรงอยู่ตลอดระยะเวลาประมาณ 7,000 ปี แล้วก็ได้เสื่อมไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ก็ได้ประกาศอริยสัจ เมื่อจบอริยสัจ อุบาสกคนนั้นก็ได้ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เต่าในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ ภควะช่างปั้นหม้อได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า